ตรงนี้นะครับก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินนะครับจำนวน สองร้อย บาท เข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ในวันที่ ห้า กันยายน เวลา สามทุ่มสิบสาม นาทีนั่นเองนะครับใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet จำนวน สองร้อย บาทนะครับที่ได้ทำการถอนไปในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้รับเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับตามหลักฐานที่เปิดให้ดูตอนเริ่มคลิปมาเลยนะครับผมได้รับเงินจริงแน่นอนใครสนใจในการทำเงินดูได้ในคลิปว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูขั้นตอนการทำในคลิปได้เลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินจากการเล่นเกมกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในคลิปนะครับผมก็จะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับมีชื่อว่า Tap Coin นะครับเล่นไปหาเงินไปเนาะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้เลยตามชื่อนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับวิธีการสมัครด้านล่างคลิปมีให้ดูนะพอเราสมัครเสร็จนะครับเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับว่าเราจะต้องเล่นแบบไหนถึงจะมีรายได้เข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับผมเมนูที่หนึ่งเนี่ยมันเขียนคำว่าหน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีแท็บเมนูด้านบนนะครับที่เราเข้าไปทำคะแนนได้เนาะก็จะมีวงล้อแห่งโชคนะครับเกมสุดฮอตดูวิดีโอจากการหารายได้ตรงนี้นะครับโค้ดอั่งเปายังไม่มีมาแจกนะครับแล้วก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปทำได้เลยในการรับคะแนนต่อไปเรามาดูที่หัวข้อนะครับภารกิจทั้งหมดภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการติดตั้งดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนของตัวแอปให้ดูแล้วกันเนาะว่าเราจะต้องทำอย่างไรยกตัวอย่างเป็นเกมนี้แล้วกันนะครับประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนนเท่ากับเป็นเงินบาทเนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ประมาณ สิบแปดบาทจุดสี่สาม สตางค์เราก็มาดูตัวภารกิจเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีภารกิจอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนเพื่อที่จะเข้าใช้งานนะครับจากนั้นเราก็มาดูตัวภารกิจตรงนี้เนี่ยที่มันเขียนเป็นภาษาไทยเนาะว่ามันมีการฝากเงินในเกมหรือว่าการเติมเงินในเกมหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่ามันเสี่ยงที่เราจะเติมแล้วคะแนนไม่ขึ้นหรือว่าภารกิจไม่ผ่านนะครับก็แนะนำให้เราเล่นแอปฟรีอันนี้สามารถทำได้เนาะอ่ะยกตัวอย่างอีกหนึ่งแอปนะครับแอปนี้เนี่ยเขาให้คะแนนเราอยู่ที่ประมาณ ร้อยล้านเลยนะ เป็นเงินบาทไทยเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทจุดเก้าห้าคะแนนนะครับในเก้าสิบห้า บาทนะครับผมในส่วนของตัวภารกิจคือจะต้องติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนดูภารกิจก่อนว่ายอดเงินที่เขาให้เราเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องมีภารกิจอะไรบ้าง เติมเงินสะสม สามสิบห้า บาท เติมเงินสะสมร้อยกว่าบาทนะครับ สูงสุดที่เติมเงินสะสม หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลย ถามว่ามันคุ้มไหมกับเงินที่เขาแจกเรานะครับ ก็ไม่คุ้มแล้วนะอ่ะยอดเงินเขาให้เราแค่นี้เลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แต่ถ้าเราเติมสะสมจนครบภารกิจสุดท้ายเนี่ยต้องเติมไปเท่าไหร่นะครับ ก็ลองบวกดูมันไม่คุ้มแน่นอนนะครับ ก็ไม่ไม่แนะนำนะครับ ให้เราเติมเพื่อที่จะทำภารกิจเพื่อที่จะแลกเงินนะครับ เงินของเรามีอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเอาไปเติมเพื่อที่จะเอาให้มันได้เงินมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงตรงนั้นดีกว่านะครับ ก็แนะนำให้เราเลือกแอปที่มันเล่นได้โดยที่ไม่ต้องทำภารกิจโดยการเติมเงินเนาะ ก็เลือกแอปง่ายๆทำง่ายๆแล้วกันนะครับต่อไปในส่วนของตัวมินิเกมนะครับเมนูที่สอง ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเรานะเราสามารถเข้าเล่นบนแอป Tap Coin ได้เลยนะครับและเราก็จะได้รับคะแนน วิธีการเล่นก็เลือกแอปที่เราสนใจในการเล่นแล้วกันนะครับตามความชอบแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่ารูปแบบของการเล่นเกมเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในหน้าเกมนะครับก็ให้เรากด Play Now เพื่อที่จะทำการเข้าไปเล่นเกม คะแนนที่เราจะได้รับต้องเป็นคะแนนที่ได้รับจากตรงนี้เท่านั้นนะครับถึงจะนำไปแลกเป็นเงินได้นะครับเมื่อเราเข้าเล่นเกมเนี่ยมันก็จะครบแล้วก็บวกคะแนนให้กับเราแค่นั้นเลยนะครับถ้าเป็นคะแนนที่ขึ้นในตัวเกมไม่สามารถนำไปแลกเงินได้นะเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วัน แล้วก็กดเช็คอินทุกวันได้เลยในการรับคะแนนเพิ่มนะครับประมาณนี้ต่อไปการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถทำได้มีสิทธิ์เหมือนกันความสามารถอยู่ที่ตัวเราเองว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในการเชิญกดเชิญทันทีได้เลยนะครับก็คัดลอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำได้ตามความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยก็จะเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับจะประมาณว่าแอดเนี่ยมีเพื่อนใน YouTube เยอะมีผู้ติดตามเยอะก็แนะนำได้เยอะการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์อยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับใครที่ติดตามผมตั้งแต่ผู้ติดตามหนึ่งคนสิบคนร้อยคน หนึ่งพัน คนมาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าผมเริ่มจากตรงนั้นทำมาจากศูนย์นะครับทุกคนก็เริ่มต้นได้นะครับจากการทำการเชิญเพื่อนนะครับช่องทางออนไลน์เนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ Facebook ก็สามารถแชร์ได้นะก็ทำเป็นคลิปวิดีโอลงใน Facebook ได้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย Facebook เนี่ยเราสามารถทำรายได้จาก Facebook ได้แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิปเรียวหรือว่าคลิปยาวที่ลงในแฟนเพจเราก็สามารถไปทำตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า Facebook ทุกคนเนี่ยมีกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนใน Facebook เนี่ยก็เยอะพอสมควรนะสำหรับแต่ละคนอันนั้นก็อยู่ที่ความสามารถแหละนะครับว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต่อไปก็เป็นภารกิจรายวันนะครับก็เล่นมินิเกมดูวิดีโอโฆษณาสำเร็จภารกิจยอดนิยมนะครับภารกิจอื่นๆเราก็สามารถทำได้เลยนะครับต่อไปเมนูที่ สี่นะครับเมนูฉันเนาะในเรื่องของการถอนเงินนะครับก็เพิ่งลงคลิปไปก่อนหน้านี้สำหรับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดเข้าไปที่การถอนเงินเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับจากนั้นเนี่ยใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับการถอนเงินก็จะเริ่มต้นที่ สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน สำหรับคนเก่าที่เคยถอนแล้วนะครับส่วนคนใหม่ที่สมัครครั้งแรกเลยนะครับยังไม่เคยถอนมันก็จะมีโปรโมชั่นให้เราทดลองใช้งานอยู่ที่ สาม วันในการถอนเงินนะครับหนึ่งบาท สิบบาท ห้าสิบบาท แล้วก็หนึ่งร้อยบาท ตรงนั้นเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการถอนเงินนะถ้ามันยังมีอยู่นะครับแต่ถ้าเริ่มเป็น สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจเงื่อนไขใดๆขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนก็แลกได้เลยนะครับก็อัปเดตให้ประมาณนี้สำหรับตัว TapCoin ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ